สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้มาพบกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official เหมือนเดิมนะคะ สภาพหนูก็อาจสิกระเซอะกระเซิงแหน่เพราะว่าหนูหัวกะลงจากวินค่ะ มื้อนี้หนูนั่งวินไปโรบินสันนะคะ อยู่ในตัวเมืองเพื่อไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดต้าวลูกชิ้นนะคะ นั่นก็คือน้องแก้ม <laughs> สภาพหัวหนูก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เราซื้อของ S&P นะคะ เป็นไซส์ใหญ่สุดเลยพี่น้อง แต่เกิดมาน้องผึ้งก็บ่เคยได้กินเค้กแพงปานนี้นะคะ น้องแก้มถือว่าเป็น <laughs> คนแรกที่หนูซื้อเค้กให้แพงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้น้องได้กินแซ่บๆค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ซื้อแล้วเทียนนำเพิ่นมันบ่มีแบบอายุน้องเด้อค่ะ ก็เลยมาเข้าเซเว่นนะคะ เพื่อซื้อเทียน เราเจอแล้วค่ะ เจอเทียนแล้วแต่เขามีไฟแช็กขายไหมเซเว่น ตอนนี้น้องผึ้งก็อยู่เซเว่นหน้าบ้านน้องแก้มแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูย่างเข้าไปบ้านน้อง เพราะว่าให้วินมาส่งอยู่นี่ แต่ว่าหนูคิดว่าบ่น่าสิเซอร์ไพรส์สำเร็จค่ะ เพราะว่าหมาบ้านน้องแก้มหลายค่ะพี่น้อง แต่ย่างเข้าไปมันก็เห่าโยงๆแล้วค่ะ เจ้าของบ้านต้องมาไล่ให้ แล้วสรุปก็คือเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าน้องย่างมาไล่ให้ น้องก็ต้องเห็นเค้ก สรุปแล้วเราสิซื้อเทียนไปจุดดีบ่ <laughs> เพราะว่าเจ้าของบ้านต้องรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าของบ้านต้องออกมารับหนูเนาะค่ะ นี่นะคะ เราไม่ได้ให้แค่เค้ก เราซื้ออะไรไม่บอกนะคะ เอาไปให้น้องด้วย แล้วแบบเวลาขณะนี้ก็ประมาณ หนูไปโรบินสันก็ประมาณเกือบ 2 ทุ่มเนาะค่ะ อิหยังก็ปิดเกือบเบิด ก็เลยบ่ได้หยังเลยค่ะ ก็เลยย่างหา คือมีเท่านี้ที่ดีสุดที่สิให้น้องแล้วค่ะ แต่ก็ถือว่าเราให้ด้วยใจนะคะ เว้าไปเว้ามาก็เซเว่นมีไฟแช็กขายบ่พี่น้อง แล้วน้องผึ้งขออนุญาตไปคิดตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เรากำลังย่างเข้าไป พี่น้อง เราบ่มีแฟลชเปิดโทรศัพท์ อ้าว บ่แม่น บ่มีโทรศัพท์เปิดแฟลช ย่างแบบ หมามาต้อนรับหนูแล้ว